รหัสต่อไปค่ะ 3070 นะคะ 3070 ค่ะสำหรับตัวนี้งาน cross body ไซส์ 9 นิ้วค่ะคุณพี่ใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ด้วยสำหรับรุ่นนี้ ตัวนี้ค่ะ ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่งค่ะ ฐาน 9 นิ้วครึ่ง ความสูงค่ะอยู่ที่ 6 นิ้วค่ะ แล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่ 3 นิ้วเต็ม รุ่นนี้ออกแบบดีมาก หน้าร้านกัญญาขายออกเรื่อยๆ แล้วก็ในไลฟ์ในออนไลน์นะคะ คือขายดีมากคุณพี่ลูกค้าหลายท่านคือรีวิวให้กัญญาว่าใส่ของได้จุเกินไซส์เขาจริงๆนะคะ งานไซส์กระเป๋า 9 นิ้ว 9 นิ้วครึ่ง คุณพี่กระเป๋าตังยาวใส่ได้นะคะ กระเป๋าตังยาวแบบนี้ใส่ได้เลย 7 นิ้วครึ่งใส่ลงไปแบบหลวมนะ ใส่แล้วขยับซ้ายขวาได้คุณพี่ หลวมๆร่มพับสั้น 8 นิ้ว ก็ใส่ได้ ร่มพับสั้น 8 นิ้วก็ใส่ได้ ราคาป้ายของเขาค่ะอยู่ที่ 2,700 บาท ราคา CF 1,790 บาทเท่านั้น 1790 ตัวนี้งานหนังชามัวธรรมชาตินะคะ งานหนังชามัวธรรมชาติ ช่องใช้งานภายในค่ะคุณพี่ ตัวนี้จะเป็นงานผ้าซับใน ซาตินสี pink gold ตัวนี้เป็นงานผ้าทอลายแบรนด์ในตัวนะคะ จะมีลายแบรนด์อยู่ในตัว ถ้าเวลาคุณพี่ได้ไปผ้าทอลายตัวนี้นะคะ สวยมากนะหนึ่งช่อง pocket ด้านหน้า ตามด้วยซิปด้านหลัง มีแบรนด์สแตมป์ให้ 1 จุดนะคะ ซิปด้านหลังตัวนี้ ไม่เล็กนะ ใส่พวงกุญแจรถพวงกุญแจบ้านได้นะคะ หรือว่าใครที่ไม่พกกระเป๋าตังค์แล้วเอาไปใส่บัตร credit card ได้ ช่องด้านหน้าค่ะ โทรศัพท์มือถือค่ะ ใส่ได้ทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะคะโทรศัพท์มือถือทุกยี่ห้อทุกรุ่นเลย ติดกระดุมแม่เหล็กดังกรึกค่ะ คุณพี่เขย่ากระเป๋าเลยค่ะเขย่ากระเป๋าเลย ไม่หลุดไม่หล่นแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ โทรศัพท์มือถือนะ ตามด้วย ด้านหลังค่ะ อีกหนึ่งช่องกระดุมแม่เหล็กนะคะอะไหล่ของเขาจะเป็นสีทองปัด ด้านหลัง 1 ช่องซิปค่ะ เหมาะกับพวกคีย์การ์ด บัตรจอดรถ บัตรรถไฟฟ้านะคะ แบบนี้เลย สายสะพายเขาเป็นงานสายคู่ตัวค่ะ คุณพี่ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อน รหัส 307 สะพายขึ้นมาแล้วน่ารักมากสำหรับรุ่นนี้ ทรงกำลังดี ไซส์กำลังสวยใส่ของจุจริงค่ะ 3070 ตามด้วยแทนค่ะ 1,790 บาท 3070 ตามด้วยตาล แล้วก็ 3070 ตามด้วยดำค่ะ สีนี้ดำ